เดือดพดๆๆๆแล้วพี่น้อง หอมก็หอม นี่ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง
ใส่ซอสหน่อยหนึ่ง <laughs> เดือดแล้วเด้ น้ำมันเดือดแล้วบัดนี้ น้ำเดือดแล้วอีก รออีกหน่อยครับ มันสิสุกแล้ว เบิ่งไข่ปลาพุ่นพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ แต่ออนซอน ไข่ปลาฟูอ่องลองอ่องลองพุ่นน่ะ ไข่ปลา นี่ ขอบคุณอีแม่เด้อ เจ้าของสถานที่เพิ่นอำนวยความสะดวกให้
จ้ะ
ขวดนี้นะ
โอ้ย
นี่เป็นแม่ฮักเด้อนี่
แม่ที่เฮ็ดฟานมัน
เพิ่นย้านแต่ลูกแต่เต้าไว้กิน
ใส่เนี่ย ย่านมันเละก่อน
โอ้
ใส่ทีหลัง
เพิ่นโชคดีเด้ เพิ่นถือเลขดูดู แต่เพิ่นบ่ค่อยบอกดอกว่าได้ตัวใดแต่ละงวด
มันแม่น
ใส่เครื่องปรุง ใส่หอมลงไปบัดนี้ หัวหอม ใส่หัวหอม
มากคือกันตัวก็ปล่อยปลา
ใส่หน้าปลาเขาก็ดีอยู่เด้
คุณได้ลาบ
ต้มไทยและต้มลูกทุ่งนี่ล่ะ
แบบอีสานลูกทุ่งครับ
อ๋อ บักนี้
บรรยากาศแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ
ขี่รถไปเอาอ่ะ
นี่บรรยากาศ ผู้ใดอยากได้บรรยากาศนี่ครับ ชมคลิปนี้เด้อครับ เด้อ ผู้ใดอยู่เมืองกรุงเมืองหลวงนี่บรรยากาศบ่ได้แบบนี้เด้อ แนวอยู่แนวกิน
เชฟป้อมบาดเจ็บมือ อันนั้นครับ
เอา ลาบเพิ่นก็เตรียมเครื่องปรุงไว้แล้วนี่ ก็สิใส่ข่าอ่อนบ่
ใส่ข่านำ
ใส่ข่าอ่อนนำครับ เพื่อรส เพิ่มรสชาติ เป็นลาบปลาเนาะครับ ลาบปลาหยังก็
ลาบ อันนี้ลาบปลา ปลาอิหยังก็ ปลาจ่อกับปลา
ปลาจ่อ
เลี้ยนไฟครับ
ปลาเลี้ยนไฟ เอ้า สวัสดีท่านผู้ชมเลยนี่
สวัสดีครับผม
เออ สวัสดีครับ นี่ ฝากติดตามกันนี่เด้อครับพี่น้อง
รสชาติไปได้โปรดติดตาม
เออ
ตอนแล้วนะครับ
คลิปนี้หลายคลิปเลยครับ มันบ่ต่อเนื่อง มันยาวหลาย เดี๋ยวท่านผู้ชมสิเบื่อก็อัดเป็นคลิปเป็นคลิปเลือกเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อันใดมักอันใดก็เบิ่งเอาครับพี่น้อง ก็ขอบคุณที่รับชมกันเนาะครับเนาะ <laughs> ลางเทื่อก็เว้าไทยแหน่เว้าลาวแหน่ครับ <laughs> เว้าได้สองภาษาครับพี่น้อง
ไปกรุงเทพฯโดน
ใส่เลยเด้อนี่
เอาผักอีตู่บ่
ขัดใจมัน มันสิว่า
เออ แล้วนั่นผักอีตู่ไง เออ นั่น โอ้ นี่นะ
บ่ได้ใส่หลายเด้อ
เอาพอได้รสชาติ
บอนพันนี่มันใส่หลายบ่ได้นะ
ผักอีตู่นี่อารมณ์ดีได้กินละ นี่เชฟป้อมคำให้
ท่านใส่สมอยู่ดิ
เดี๋ยวบักหยังก็
ใบกระดัน
ใบกระดัน เดี๋ยวถ้าใบกระดันมาใส่ มันสิออกรสเปรี้ยวๆนะครับเนาะ ใบกระดัน มันสิออกเปรี้ยวๆ บ่คือบักขามนี่ มันสิรสชาติเปรี้ยวคือกัน แต่ว่ากลมกล่อม จะออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะครับเนาะ ใบกระดัน เว้ย บ่เคยกินครับ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง กำลังไปเก็บอยู่
อย่าเอามา
เด้อ ทีมงาน
นานมันโดน
นอนถ่าอยู่ นัวเลยไป
ขาดส้ม
ขาดส้ม
ส้มๆ จัก
ขาดส้มหน่อยหนึ่ง นั่น เมนูลาบปลาเฮา สิฟักเด้อบัดนี้ ฟักแล้วนั่นน่ะ ฟักใส่เด้อ ใส่ข่าอ่อน <laughs> ฟักใส่นำกันเลย
ต้องหมุนยังอันนั้นน่ะครับ
เอาพอได้ยำแหน่เด้อ
โอ้โห มาปลามันกระดูกบ่แข็งดอกอย่างเตี้ยนี่
จักเลย ไปว่าแม่นพวกเจ้าพากันไปเฮ็ดกินอยู่พุ้น
แต่ว่ามัน
นั่น ใบกระดานมาแล้ว ใบกระดานมาแล้ว นี่
เดี๋ยวๆ
นี่นี่
เอาละบ่สมุนไพร
นี่เด้อ เขาเอิ้นใบบักดันบ่
แม่นครับ
นี่เด้อ มันเป็นใบแบบนี้ละ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่ เอาไปจักใบเบิ่ง เดี๋ยวมาไปจักใบให้พี่น้องเบิ่ง
ช่วย
ครับ
สมุนไพรบ่ใส่บ่
ใส่แล้วแม่ ใส่แล้ว นี่ใบบักดัน
บ้าน
ใบบักดัน <laughs> ลางคนว่าคนถ่ายคลิปเป็นหน้าตาจั่งใด <laughs> เดี๋ยวให้เพิ่นจับขาเบิ่งเอานี่ สิใส่ให้มั้งครับ อีกคนนี้ เออ เอานี่ นี่เด้อ หน้าตาคนถ่ายคลิป ใส่เบิดบ่
เอาครึ่งหนึ่งก่อนครับ
เอาครึ่งหนึ่งบ่ นี่เอา
ผสมมัน
โอเคครับ อ่านได้ โอเค โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม
ให้มันออกดีจังหน่อย ค่อยๆ ใส่ไปกันเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ
โดด โอ้ ปด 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 แล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำนะมันสิสมใน
กลิ่นหอมเลยเด้มันนี่ เอา ใช้ได้ ใช้ได้ เอาใส่ก่อน อ่ะ มันเหี่ย มันเหี่ย
มันสิสม
มันเหี่ย มันเหี่ยอยู่ โอเค ใบบักดันบ่ ใบมะดันครับพี่น้อง ภาษาไทยเพิ่นสิเคยเห็นอยู่ติ นี่อยู่อีสานเพิ่นสิเอิ้นใบบักดัน นั่น ลาบปลาก็อีกสิแล้วแล้ว มันละเอียดแล้ว เอา ขอบคุณที่รับชมครับ แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวช่วงจงปงสิมาถ่ายทำให้เบิ่งครับพี่น้องครับ ว่าใส่หยังแหน่ครับ โอเคครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ